ข่าวหุ้นสั้นขยันซอยประจำวันนี้ขอเสนอ bts บริษัท bts Group Holding จำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจเป็น Holding Company ที่ลงทุนผ่านรถไฟฟ้า bts รวมถึงโฆษณาอย่าง วี จี ไอ แล้วก็ยังมีบอย่อยอื่นๆมากมายนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับหุ้น bts นะครับก็เป็นหุ้นที่มีเพื่อนๆขอให้อัปเดตให้ฟังหน่อยนะครับ เพราะว่าราคาลงมาเยอะ แล้ววันนี้เนี่ยก็ลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่ในรอบหลัก สิบ ปีเลยนะครับ ปิดไปที่ สามบาทยี่สิบสอง สตางค์ซึ่งก่อนหน้านี้หลายๆคนคงจะได้ข่าวกันแล้วนะครับว่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ยมีการชะลอขอเลื่อนไปก่อนนะครับจากทางรัฐบาลเพราะว่ายังไม่มีความพร้อมที่จะเปิดดำเนินการตรงนี้จริงๆนะครับเพราะว่ามันต้องลงทะเบียนผ่านทางแอปของทางรัฐหลายๆทางเลยนะครับตอนนี้บางคนอาจจะมองว่าเป็นข้อดีของ bts หรือเปล่าเพราะว่ารายได้ก็จะยังจะไม่ได้ลดลงในทันทีทันใดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามในตรงนี้เนี่ยเป็นนโยบายของทางรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นส่วนต่างที่เขาคุยกับ bts เนี่ยยังไงรายได้ของ bts ก็ยังจะต้องใกล้เคียงเดิมหรือว่าลดลงเล็กน้อยนะครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นคนจ่ายเงินอุดหนุนให้แต่ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า bts กับรัฐบาลเนี่ยมีความขัดแย้งกันมาเรื่อยๆนะครับมีการทวงหนี้ผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียมาแล้วนะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับได้คืนครบหรือยังแล้วยังจะมีหนี้ก้อนใหม่มาเพิ่มอีกอันนี้ก็เสมือนกับว่าเป็นการเพียงแค่ชะลอไปนะครับสุดท้ายเนี่ยนโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายก็อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็จะส่งผลกระทบต่อตัว bts อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองนะครับโดยในส่วนของรถไฟฟ้า bts เมื่อเทียบกับหุ้น bts Group Holding นะครับอันนี้ก็เป็นรายได้สัดส่วนประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในส่วนที่เหลือเนี่ยเขาจะยังมีโฆษณาในส่วนของตัว วี จี ไอ อีกประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าโฆษณาเนี่ยก็ drop ลงมาสักพักใหญ่แล้วละครับเพราะว่าโดน disruption เช่นกันนะครับมีโฆษณาผ่านทางโซเชียลมีเดียทางแพลตฟอร์มอื่นๆมากมายมาแย่ง Market Share ตรงนี้ไปที่เป็นสื่อเดิมอย่างตัว วี จี ไอ นะครับที่เขาจะติดโฆษณาตามป้ายต่างๆตามรถไฟฟ้า bts โดยงบในปัจจุบันของ bts ก็ขาดทุนอยู่นะครับในปีนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องรอความชัดเจนต่อไปก่อนนะครับเรื่องนโยบายจะเปิดใช้ได้เมื่อไหร่แล้วก็การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายต่างๆเนี่ยจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่อันนี้อาจจะต้องรออีกยาวพอสมควรเลยนะครับกว่าพื้นฐานจะกลับมาสวยมาดูในส่วนของการเทคนิคกันบ้างนะครับจะเห็นว่า all time high ของเขาเนี่ยบริเวณสิบกว่าบาทนะครับแล้วก็ตรงนี้ย่อมาเหลือสามบาทกว่าซึ่งตรงนี้ก็เป็นแนวรับที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด แล้วนะครับแล้วก็บริเวณสามบาทถ้วนเนี่ยถ้าเกิดหลุดลงไปจะมีแนวรับทีนึงคือบาทถ้วนเลยนะครับคือเป็นช่วงที่เกิด Hamburger Crisis หรือว่า Subprime Crisis ช่วงปี สองพันแปด สองพันเก้า นั่นเลยนะครับมาซูมดูใน Time Frame Day เราจะเห็นว่า trend line ขากดที่เคยตีกันไว้เนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะครับยังคุมอยู่แล้วก็ยังไม่เกิดสัญญาณ bullish divergence ในตัว อาร์ เอส ไอ ใดๆให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกว่า bts ต้องรอไปก่อนนะครับแล้วก็มองแนวรับที่สามบาทถ้วนเป็นหลักก่อน